ลั่นๆหน่อยเด้อขึ้นเนินน่ะ อุ้ย โอ้พี่ทอมนี่แม่
Da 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 da. When I popped off, then you go gave me just a little bit of la chop. Baby, so cold, he from the north, he from the Canada. Bankroll so low, I got nothing else that I can withdraw. Ran up the dough, I shot my wrist, it go like sha sha sha, sha sha sha. I got your bitch singing la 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 la.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกน้อยดัมซิ่ง โอ้รถใหม่รถใหม่ รถมาวิ่งร่วม Hero Mega Series 500 JO8C โอ้โหฝุ่นแม่ โอ้ลุงขับแรงเกิน <coughs> ตาย รถคันนี้มาจากบ้านบัวครับผมไม่รู้ว่าซื้อมาจากอู่ไหน อู่ปัญญารุ่งเรืองอู่ไหนนอนี่ ทำไมไม่เคยได้ยินชื่อ โอ้หม้อก๋วยเตี๋ยว โอ้ฝุ่นเต็มหน้าอีกเลยอะ มารถลุง ล็อกกี้บ้าพลัง คลิปนี้ก็ทีมงานย้ายมาขุดที่นาเอ็กครับผมพอดีดินลูกรังตัวนี้เหลือเยอะก็เลยมาขุด เอ็กอยากสอบถามว่า พื้นที่แต่ละพื้นที่นี้เขาขายลูกรังนี่เขาขายกันยังไงครับผมขายกันเที่ยวละเท่าไหร่ครับผม ทีมงานเอ็กน่าจะขายกันอยู่ที่เที่ยวละ200 200ไม่งั้นก็250หรือเปล่าครับผมบางพื้นที่เขาขายกันเท่าไหร่ครับ โอ้ฝุ่นเยอะมากเลยอะไม่รู้จะไปยืนถ่ายที่ไหนอะ ไปรถลุง ล็อกกี้175วันนี้มีรถมาวิ่งกันอยู่5คันผมพอดีมีรถร่วมอีก1คันมาวิ่งด้วย โอ้หน้าจอโทรศัพท์เพื่อนเลยอ่ะ พี่ทอมยังไม่มาหรอ โอ้ฝุ่นไหม รอ <laughs> นั่งอยู่บนรถไหมโอ้ ฝุ่นโอ้ฝุ่นเยอะมาก เข้าใกล้ไม่ได้เลย เนี่ยลูกรังที่นาเอ็กเนี่ย ลึกแค่นั้นน่ะลึกแค่นั้น เนี่ยแค่นี้ ที่เหลือก็จะเป็นดินเหนียวแล้ว ลึกประมาณเมตรกว่าได้มั้ง ดินแม่รังลูกรัง ปะปนกันไป เย้ปะกุยมาแล้ว วันนี้น่าจะวิ่งกันไกลครับผมวิ่งกันไกลมาก โอ้ถ้าคลิปมันสั่นก็ขออภัยด้วยนะครับผม เนี่ย มันลูกรังสุดแค่เนี้ย เอ๊ะก็สงสัยผมเพราะว่าแต่ละพื้นที่เขาอาจจะขายดินไม่เท่ากันครับผม บางพื้นที่ก็ขาย150บางพื้นที่ก็ ขาย140ครับผมแต่อยากรู้ว่า ลูกรังนี้เขาขายกันเท่าไหร่ มารับส่งต่อไอ้ปุ้ย ทีมงานเอ็กใส่ดินมาตรฐานมากเลยอ่ะ ใส่แบบเหมือนสายเบรกเลยอ่ะ ก็เป็นธรรมดาเนาะเพราะ200ตัก วันนี้รถวิ่งกันอยู่5คันก็ อาจจะไปนานอยู่พอสมควรครับผมเพราะว่าวิ่งไกลมาก โอ้รถมาเยอะจังเลย ดูอ่ะพี่ทอมอ่ะโอ้เบาๆหน่อยสิลูกพี่ รถใครมาอีกวะ โอ้รถเสียโป้ง พอดีนาเอ็กเป็นนาขั้นบันไดครับผมเลย พื้นที่ที่สูงก็น้ำอาจจะไม่ถึงครับผมเพราะว่า พอสูบน้ำขึ้นมาปุ๊บแล้วก็น้ำมันก็ไหลกลับไปลงไปเหมือนเดิมก็เลย พ่อก็เลยบอกว่าอยากให้ทีมงาน มาขุดตรงนี้ให้มันลึกลงสักหน่อยครับผมเพราะว่าเผื่อจะเก็บน้ำได้ มาไปเจ้าสมอง เงินหน้าเลดอะไรอีก โอ้คือรวยแท้ปุ้ย มาอยู่กับรถรอ รถพี่ทอมมี่ ฮีโน่ JO 7C 175 175หรือ65เนี่ยประเด็นเนี่ย หล่อมากเลย ท่อลั่นมากคันนี้ ถ้าคลิปมันสั่นขออภัยด้วยครับผม ลั่นๆหน่อยเด้อขึ้นนูนน่ะ อุ้ย โอ้พี่ทอมนี่แม่ ชอบแกล้งเด้อ ดูไปแล้ว ท่อลั่นจริงอ่ะรถพี่ทอมอ่ะ เสียงท่อขึ้นเนินโอ้โหสะใจมาก รถน่าจะยังไม่เข้ามาแล้วมั้ง โอ้ลั่นจัดแม่ แต่ โทรศัพท์เอ็กแค่ มันแบบมันโฟกัสแค่เสียงเอ็กกับผมเพราะเสียงรถขูดเสียงรถดำอาจจะไม่ค่อยได้ยินครับผมก็ต้องขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะคะ ช่องน้อย เฮ้ยช่วงนี้ก็ทีมงานก็งานเยอะอยู่พอสมควรครับผมก็ มีงานเรื่อยๆครับผมถือว่า หมดดินหมดงานตรงนี้แล้วไม่รู้ว่าจะไปต่อที่ไหนต่อ เจ้าซานี่ก็ ชั่วโมง เฮ้ยอุ้ยอาจจะพูดไม่ค่อยชัดผมเพราะว่าอาจจะตกอีสานหน่อย ไปไป โอ้โหดูฝุ่นไหม เอ้ยฝุ่นเยอะมากเลยอะ ดูอะเต็มเสื้อเอ็กเลยอะเต็มโทรศัพท์เอ็กเลย รถขุดคันนี้ก็ชั่วโมงบินน่าจะอยู่ที่ 4,300 กว่าชั่วโมงครับผม ขนาดรถ2 ปีทำงานแทบทุกวันนะไม่มีวันหยุดเลยอะ ช่วงเทศกาลนี่คือไม่ได้หยุดเลยนะครับผมอาจจะหยุดแค่ วันสองวันเอง โอ้โอ้คันแทลูกพี่ คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับผมก็มาเล่นกับทีมงาน พอดีวันนี้เป็นวันหยุดครับผมก็เลยมาเล่นด้วย วันนี้เป็นวันหยุดก็มาเล่นกับทีมงานสักหน่อยครับผม คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากจริงๆก็ มาเล่นมาชมรถทีมงานสักหน่อยครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เอ็กซ์ด้วยครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ